สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ จัดหนักจัดเต็มกับ Sumitomo sh หนึ่งร้อยสามสิบพี่น้อง รุ่นหก เล่นต่อยูคาครับ ยูคาลิปตัส เออ ดูมุมหนึ่งนะ <laughs> สบายสบายครับน้องเพราะว่า ดินเปียก ก็ สบาย ถ้าลงมันหรือว่า ปลูกมันน่าจะได้พี่น้องเอาออก จะสวยมาก สบายสบาย ฟังเสียงเครื่องก็ยังนิ่มครับสำหรับ Isuzu ซี เค เจ เค เจ็ด บี ตัวเดิมขายยาบ้า โอ้โอ้ ปัดไป มีกระดกอยู่ครับนะ ไฟแท็กเจ็ดสิบเซนครับ โรลเลอร์เจ็ดนะพี่น้องการข้างละสอง แคเรียหนึ่งตัว คลิปที่อินโดนีเซียเออ ดูนี่ มา เดินดึงเดินดึงครับ เออ <laughs> ปาดแข็งแท้ เออ ดึงตัวลอยยังไม่ออกอีกครับ บันไป นี่เจอของแท้น้องเออ เอา ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวยูคานี่เอาออกยากกว่าตัวยางนะครับ อ๋อพอเราดูข้างหน้าแล้วดูข้างหลังแล้วไปดูข้างหน้านะครับ ปึ๊บ ค่อนข้างจะเดินยาก รถเหมือนกันครับรถเหมือนกัน อ๋อ ปึ๊บ ดูดูข้างหน้าบ้างพี่น้อง เออ ไม่ออกครับไม่ออก ควานหน่อย อืม เออ ควานเนี่ยเอา เอ้ยพุ่มกีนี่ พุ่มกีหรือบักเก็ตนี่ถ้าผมเอ้ย ดูความหนาความแข็งแกร่งนี่ ใช้ได้ครับนะ ฮึบ เออ ถ้าขุดหน้าแล้งนี่ยากพี่น้องช่วงสงกรานต์นี่ขุดไม่ได้นะ จะขุดยากครับจะไม่คุ้ม เออ เสียตีจัดให้ครับเออ ลากมา <laughs> โอ้ นิดเดียวว่าแต่รากลึกครับ ยูคาลิปตัสจะมีจะมีรากแก้วครับถ้าเป็นใช้เมล็ดเพาะ อ่าถ้าใช้เนื้อเยื่อนี่จะไม่มีรากแก้วนะครับ ปัจจุบัน อ่าปลูกกันพันธุ์เนื้อเยื่อนะครับจะโตเร็ว แต่ว่า โอ้รากรากจะออกข้างๆนะ ก็ใช้ทำกระดาษนะพี่น้องทำกระดาษทำลังทำไม้อัด อ่า double A นี่แหละครับ เป็นไม้ที่โตเร็ว โตเร็วสำหรับยูคาลิปตัส ปัจจุบันโซนก็ปลูกกันทั่วประเทศนะครับ การซื้อขายก็อยู่ประมาณไร่ ไร่ละ โอ้ตันนะตันละตันละพันนะ ตันละพันแต่ว่าไร่ก็อาจจะได้สัก อาจจะได้เป็นสิบตันก็ได้พี่น้อง โอ้ โอ้ รากบักเอฟเลยครับ ก็มีใหญ่มีเล็กเป็นธรรมดา นี่ ปื๊ดเดียวครับโอ้ ชั่วโมงหนึ่งได้ประมาณ สองไร่มั้งครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไล่ดูก่อน ชั่วโมงสองชั่วโมงไร่ไปเนาะโทษทีนะ ครับ ค่อยๆไปครับ ดินสวยน้องดินสวย เอา ตอนนี้นี่ แข็งครับแข็ง ต้องควานนะครับ อ่า โอ้ย ไม่ออกครับไม่ออก โอ้ รากไหม เยอะมากครับ ให้ระวังกระจกด้วยนะ อือ นี่ครับ เล่นจะ ปัญหานี่ลอยเลยครับ อ่ะเวลาหมดหมดเวลาขอตัวกันพี่น้อง สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck สนใจ Sumitomo ก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง หรือว่าจะเข้าไปดู YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck นี่ก็โอ้ ประเดิมก็วันนี้เอาสักสี่ไร่พอ สี่ห้าไร่ได้อยู่ครับ เออ เออแจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋วต้องขุดอย่างนี้รถจะได้ไม่ช้ำนะครับ อ่า แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ต้องแทงกันต้องแทงรอบๆก่อน ถ้าตอเล็กก็ดึงได้เลย ถือว่าเร็วครับ เท่าแก่ครับเอกอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ